มาต่อกันที่ EP ที่ 3 และ EP ที่ 4 ใครจะไปคิดว่าการมานั่งบนบัลลังก์สูงสุดในชั้นศาลจะทำให้พระเอกได้มาเจอกับไอดอลสาวอย่างพักแฮนา สาวสวยที่ fanboy หลายๆ คนต่างคลั่งไคล้และอยากครอบครอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพระเอกด้วย วันนี้ฤกษ์งามยามดีได้มาเจอเธอตัวเป็นๆกับเขาสักทีหนึ่งพระเอกเลยตีมึนเอื้อมมือไปเปิดไมค์ทักทายเธอเป็นตุเป็นตะ Say hi คุณพักแฮนา ผมเป็น fanboy เบอร์หนึ่งตลอดกาลของคุณครับ พูดจบก็ส่งยิ้มหวานๆให้ไอดอลสาวไปหนึ่งกลุ่มการกระทำดังกล่าวได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมฟังคำตัดสินกันแบบสุดๆ ด้านพี่แว่นทนไม่ไหวรีบดึงสติพระเอกกลางอากาศว่าทำดีๆหน่อยครับเราเป็นผู้พิพากษานะ ด้านพระเอกพอได้สติสตังแล้ว ก็รีบกุลีกุจอหยิบคำตัดสินพักแฮนาขึ้นมาเกียมจะอ่านทว่าพอเปิดไปดูหน้าแรกเท่านั้นแหละถึงกับช็อกตาเหลือก เพราะคำพิพากษาตรงหน้ามีแต่ภาษาแดนมังกรเต็มไปหมด เดิมทีพระเอกก็ไม่ได้มีความรู้ด้านภาษานี้เหมือนพี่ชายซะด้วยสิขืนตัดสินอะไรมั่วตัวออกไปงานเข้าเลยทีนี้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาทีหลัง พระเอกเลยตัดสินใจเลื่อนการตัดสินคดีไปเป็นอาทิตย์หน้าแม่มให้หมด ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้ไปถึงหูพ่อของทนายโอ เจ้าของบริษัทกฎหมายที่ว่าความให้พักแฮนา เขาก็งงสะบัดค่ะว่าทำไมจู่ๆพระเอกถึงเลื่อนการตัดสินไปอย่างหน้าตาเฉย ด้านทนายโอผู้เป็นลูกสันนิษฐานว่า เขาอาจจะไม่พอใจหรือเปล่าที่ทั้งคู่ แอบไปทำข้อตกลงลับๆกับประธานอีจอมหัวร้อนลับหลังเขา เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นแล้วก็เกิดหวั่นอกหวั่นใจขึ้นมาค่ะ จึงสั่งให้ทนายโอไปเจรจาเรื่องนี้กับพระเอกให้ดีๆอีกรอบ คดีนี้สำคัญมากนะโอซังชุน ชะตาของบริษัทเราขึ้นอยู่กับคดีนี้เลย เพราะงั้นไปจัดการให้ดีอย่าให้มีปัญหา ตัดภาพมาทางฝั่งของซูโฮแฝดคนพี่ หลังจากที่เขาได้สติ ก็พบว่าตัวเองถูกชายชุดดำลักพาตัวมาที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกันของอีกฟากฝั่ง มีสายจากทางการโทรมาจะถามเรื่องที่พระเอกเลื่อนการตัดสินกันให้ควัก หนึ่งในนั้นมีสายจากทนายโอด้วย ถามว่าพระเอกจัดการเรื่องอายุอายะพวกนี้ยังไง คำตอบคือตีมึนไม่สนใจจ้า แถมยังสั่งให้นางเอกไปพบทนายโอแทนตัวเองอีก โดยอ้างว่านี่เป็นงานส่วนหนึ่งที่นักศึกษาฝึกหัดอย่างเธอต้องทำ พอจัดการโยนงานให้ลูกน้องสับเสร็จ พระเอกก็รีบวิ่งแจ้นหนีไปหวังจะเอาตัวรอด แต่ไม่รู้เป็นเพราะเวรกรรมหรืออะไร หนีออกมาได้ไม่เท่าไหร่ก็มาจ้าเอเซบักจินอุกอีกแล้ว
โอ้ยกูจะบ้า
ทางด้านของนางเอก เธอมาพบทนายโอตามคำสั่งของพระเอก เธอถือโอกาสนั้นซักถามเรื่องซูโฮจากอีกฝ่ายเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ด้านทนายโอได้ทีก็เผาเพื่อนจนหมดเปลือก ทำให้นางเอกได้รู้ว่าซูโฮนั้นอีโก้สูงเท่าเสาไฟฟ้า แถมยังคลั่งไคล้การใช้ภาษาจีนในการเขียนประกอบคำพิพากษาเป็นชีวิตจิตใจ เขาเอาอะไรมามั่นใจในตัวเองขนาดนั้นคะรุ่นพี่ ทนายโอเล่าว่าอาจเป็นเพราะซูโฮสอบได้ที่หนึ่งของประเทศมาโดยตลอด จึงไม่แปลกที่เขาจะอวดเบ่งและไม่ยอมใคร นางเอกได้ฟังดังนั้นแล้วก็หยุดชะงักไปครู่หนึ่ง และในจังหวะนั้นเองคำพูดหนึ่งของพระเอกก็แวบเข้ามาในหัวเธอ พระเอกเคยบอกเธอว่าพี่ชายเขาสอบได้ที่หนึ่งของประเทศ นั่นเลยทำให้นางเอกนึกสงสัยว่าสองคนนี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ รุ่นพี่คะ ผู้พิพากษาซูโฮมีน้องชายหรือเปล่า ทนายโอยืนยันนอนยันว่าอีกฝ่ายเป็นลูกคนเดียว เพราะแบบนั้นนางเอกเลยไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาคิดต่อ ทางด้านของพระเอก มีเบอร์ที่ถูกจำกัดการโทรเข้ามาที่เครื่องของพี่เขา พอพระเอกรับสายผลปรากฏว่า อีกฝ่ายเป็นคู่กัดของประธานอีคนที่อยู่ในความดูแลของบริษัทกฎหมายพ่อทนายโอ ปลายสายบอกพระเอกว่าจุดประสงค์ที่เขาโทรมาหาในวันนี้ ก็เพื่ออยากให้พระเอกช่วยหาทางสกัดประธานอีนั่นไปให้พ้นทางเขา โดยการใช้อำนาจสูงสุดที่อยู่ในมือจัดการ ด้านพระเอกที่ได้ฟังดังนั้นแล้วก็เป็นงง ไม่รู้ว่าประธานอีจอมหัวร้อนที่อีกฝ่ายว่านั่นคือใคร เพื่อที่จะหาคำตอบเขาจึงตัดสินใจกลับไปที่สำนักงานอีกครั้ง พอไปถึงยังไม่ทันจะได้ลงมือทำอะไร ก็ถูกพี่แว่นบังคับให้ตรวจสอบเอกสารที่มีความสูงเท่าเทือกเขาเอลฟ์ซึ่งเอกสารแต่ละฉบับก็ยังคงคอนเซปต์ภาษาแดนมังกรเหมือนเดิมเป๊ะลำบากพระเอกของเราต้องมานั่งแปลเป็นตัวๆไม่เสร็จสักกะที
เฮ้ย คืนเป็นแบบนี้แย่แน่ๆเลยกรู
พระเอกเลยจัดการปัญหายังไงรู้ไหมคะทุกคนโน่นไปร้องขอให้นางเอกมานั่งแปลเป็นภาษาเกาเหลาให้ นางเอกก็ได้บ้าจี้ทำตามคำสั่งไปซะทุกอย่าง พระเอกขอให้ทำอะไรก็ทำหมดตั้งแต่วิเคราะห์คดีไปจนถึงเขียนคำตัดสิน เรียกได้ว่าสากกระเบือยันเรือรบเลยก็ไม่ปาน เล่นเอาผู้ช่วยคนอื่นๆที่เห็นต่างพากันสับสนไปหมด นี่ใช่ผู้พิพากษาซูโฮที่เรารู้จักกันไหมเนี่ยทำไมช่วงนี้เขาดูแปลกๆไป ใช้งานลูกน้องอย่างกับเป็นเครื่องจักรเลย ตัดภาพมาที่โรงงานร้าง ชายชุดดำใช้กำลังบีบบังคับซูโฮอย่างไม่ปราณี หวังจะให้ซูโฮสำนึกในความผิดบางอย่างที่ทำไว้ในศาล ด้านซูโฮจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ได้แต่พยายามขอร้องอ้อนวอนให้อีกฝ่ายปล่อยตัวเขาไป ถ้าคุณปล่อยผมไปผมจะเอาค่าตอบแทนก้อนใหญ่ให้ หรือไม่ถ้าคุณต้องการร้องเรียนเรื่องคำตัดสินของผมก็ไปยื่นอุทธรณ์เอา ผมสัญญาว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ด้านชายชุดดำไม่สนใจข้อเสนอทั้งยังขู่อีกว่า หนทางเดียวที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ก็คือการที่ซูโฮนั้นต้องตุย ตัดภาพมาที่สำนักงาน เบื้องต้นพระเอกสืบหาเบาะแสจนไปรู้มาว่า ประธานอีเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดัง นิสัยโดยส่วนตัวเป็นพวกชอบใช้อำนาจเกินขอบเขต ล่าสุดที่เขาโดนจับกุมตัวก็เพราะถูกกล่าวหาว่ารังแกชาวบ้านชาวช่อง ไอ้หมอนี่มันสารเลวจริงๆแฮะ แต่มันรวยอู้ฟู่นะว่าไม่ได้ ในขณะที่พระเอกกำลังบ่นพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นทนายโอก็ทักข้อความมาหาเขา โดยหนึ่งในเนื้อหาข้อความที่ส่งมามีชื่อของประธานอีหลุดมาด้วย ซึ่งพอพระเอกเห็นข้อความดังกล่าวแล้วก็เกิดความสงสัยว่าทนายโอเป็นใครกัน ทำไมถึงรู้เรื่องของคนคนนี้และแลดูสนิทกับซูโฮจัง เพื่อไขข้อสงสัยเขาจึงไปสืบค้นประวัติของทนายโอดูค่ะ แล้วก็พบว่าที่แท้ทนายโอเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของซูโฮนั่นเอง เมื่อพระเอกเห็นแล้วว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน ตอนเจอหน้าอีกฝ่ายพระเอกเลยแสร้งรับบทเป็นเพื่อนที่แสนดี เข้าไปกอดคอหยอกล้อกับอีกฝ่ายอย่างน่าระลื่น เฮ้ยเพื่อนรัก เล่นเอาทนายโอที่ไม่ทันได้ตั้งตัวถึงกับขนลุกขนชัน ออกปากแซวพระเอกว่าช่วงนี้เขาดูแปลกๆไปนะ นายไม่เหมือนซูโฮคนเก่าที่ฉันรู้จักเลย พระเอกตีหน้าซื่อเล่าความเท็จว่าไม่มีอะไรหรอก เขาแค่อยากเปลี่ยนตัวเองบ้างอะไรบ้างเพราะเบื่อจะเก๊กเต็มทน จากนั้นพระเอกก็ตัดบทและเข้าเรื่องที่ต้องการจะสืบ เขาเนียนถามเรื่องคดีของประธานอีจากอีกฝ่ายทำให้ได้รู้ว่าไอ้หมอนั่นกำลังโดนทีมกฎหมายของฝั่งคู่อริ ซึ่งก็คือคนที่โทรมาหาพระเอกนั่นแหละไล่บี้อยู่ ฝั่งนั้นพยายามทำลายชื่อเสียงประธานอีลูกความฉัน หวังจะตัดคู่แข่งในการลงชิงเก้าอี้ผู้มีอำนาจ ทนายโอพูดเสริมว่าถ้าหากฝั่งนั้นทำสำเร็จ ผลกระทบไม่ได้จะตกมาอยู่แค่ที่ประธานอีคนเดียว แต่บริษัทกฎหมายของพ่อเขาที่คอยช่วยก็จะพังไม่เป็นท่าไปด้วย เพราะงั้นที่เขาตัดสินใจมาคุยกับพระเอกในวันนี้ ก็เพื่ออยากให้พระเอกเปิดทางให้ประธานอีลูกความเขาได้เดินสะดวกสะดวกหน่อย ถือซะว่าเป็นคำร้องขอจากเพื่อนรุ่นเดียวกัน ทางด้านของพระเอกได้แต่นั่งทำหน้างงๆ นี่มันเรื่องอะหยังปะล้ำปะเหลือฟระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็รับปากกับอีกฝ่ายนะคะว่าจะให้ความช่วยเหลือนายอยากให้ฉันทำอะไรบอกมาได้เลยเพื่อนหรืออยากให้ฉันตัดสินคดีให้ออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ขอให้พูดทนายโอตอบกลับไปอย่างมีความหวังว่าทำคดีนั้นให้เป็นคดีที่หาผู้กระทำผิดไม่ได้ซะตัดภาพมาหลังเลิกงานพระเอกมีโอกาสได้มานั่งทานข้าวและพูดคุยกับนางเอกเป็นการส่วนตัวมันเลยทำให้เขาได้เห็นทัศนคติรวมถึงมุมน่ารักโกโก้ที่นางเอกไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนตัดภาพมาที่บาร์หรูของพวกคนรวยประธานอีเรียกทีมกฎหมายของตัวเองมาตำหนิเรียงตัวโทษฐานที่ดำเนินเรื่องคดีของเขาล่าช้าฉันอุตส่าห์ให้ค่าขนมพวกแกไปแบ่งกันตั้งเยอะแต่ทำไมจัดการอะไรไม่ได้สักทีวะและเขาก็โมโหพานไปลงกับทนายโอด้านทนายโอพูดขึ้นมาว่าเขาไปคุยกับพระเอกอีกรอบแล้วฝั่งนั้นตอบตกลงว่าจะจัดการเปลี่ยนรูปคดีให้คุณไม่ต้องห่วงนะครับแค่เล่นละครเรียกคะแนนจากในศาลก็พอที่เหลือเดี๋ยวพวกเราจะจัดการเองทนายโอบอกกล่าวอีกฝ่ายด้วยท่าทีที่แน่นิ่งประธานอีได้ยินดังนั้นเลยหัวเราะกลบเกลื่อนเพื่อระงับความโกรธก่อนจะแยกย้ายเขาได้กำชับกับทนายโออีกครั้งว่าจัดการเรื่องคดีให้มันดีๆอย่าให้มันซวยมาถึงเขาทางด้านของพระเอกเขาขอร้องให้นางเอกช่วยแก้ไขคำพิพากษาใหม่ให้หน่อยช่วยเปลี่ยนคดีประธานอีให้เป็นคดีชะลอให้ผมหน่อยครับด้านนางเอกแย้งกลับไปว่าเธอไม่เห็นด้วยที่พระเอกพยายามฟอกสีให้คนกระทำผิดอีกทั้งเธอยังแสดงจุดยืนว่าเธอจะอยู่เคียงข้างความถูกต้องแม้ฉันจะไม่ใช่ผู้พิพากษาแต่ฉันควรเขียนคำตัดสินที่ไม่ขัดต่อกฎหมายและความยุติธรรมค่ะตกดึกในคืนนั้นระหว่างที่นางเอกนั่งดูคลิปที่ประธานอีกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อเธอก็สังเกตเห็นว่าใบหน้าเขานั้นยิ้มร่าเริงผิดปกติทำให้เธอหวนนึกถึงเคสของพี่สาวเธอในอดีตที่ไม่ได้รับความยุติธรรมถูกศาลที่เคารพเพิกเฉยต่อคำร้องขอส่วนฝ่ายผู้กระทำผิดก็นั่งลอยหน้าลอยตายิ้มอย่างสบายใจราวกับว่ากฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้ภาพนั้นถูกสลักอยู่ในใจนางเอกมาจนถึงทุกวันนี้พอนึกถึงทีไรก็รู้สึกโกรธแค้นจนแทบคุมสติตัวเองไม่อยู่ตัดภาพมาอีกฟากฝั่งหนึ่งจู่ๆน้องนักข่าวหน้าสวยก็บุกมาที่คอนโดของซูโฮแฟนหนุ่มในกลางดึกพระเอกที่บังเอิญเจอเข้าก็จำได้ในทันทีว่านี่มันแฟนพี่นี่ว่าซึ่งถ้าเป็นคนปกติทั่วไปแล้วถ้าเจอคนไม่รู้จักเขาคงเดินหนีไปแล้วแต่พระเอกไม่จ้าตีมึนเดินไปคุยกับเขาหน้าตาเฉยแถมยังหลอกด่าพี่ชายตัวเองต่อหน้าสาวอีกหนึ่งกลุ่มเล่นเอายายน้องนักข่าวหน้าสวยถึงกับสับสนคุณรู้ตัวด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ว่าตัวเองสารเลวขนาดไหนตัดภาพไปอีกฟากฝั่งหนึ่งเจ๊ขาเดี้ยงคนหนึ่งถือไอเทมโหดเข้าไปในโรงงานร้างด้วยความโกรธมุ่งตรงไปยังตำแหน่งที่ซูโฮนอนอาดลาดอยู่ดูแค่นี้ก็รู้ว่าเธอมีเจตนาที่จะกำจัดเขาทิ้งแต่ด้านของซูโฮมีหรือจะยอมย้ายเซิร์ฟง่ายๆอีกฝ่ายสวนมาซูโฮก็สวนคืนด้วยการฉึกๆไปที่หน้าท้องของอีกฝ่ายหนึ่งทีเน้นๆด้วยไอเทมลับพออีกฝ่ายพลาดท่าล้มเข่าทรุดลงกับพื้นเขาก็อาศัยจังหวะนั้นแหละกัดฟันวิ่งหนีเอาตัวรอดด้านเจ๊เดี้ยงไม่ยอมรามือง่ายๆสั่งให้ชายชุดดำที่คาดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักวิ่งตามออกไปแต่สุดท้ายก็พลาดค่ะคลาดกันอย่างหวุดหวิดส่วนซูโฮในตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจึงเป็นลมสลบไปในกลางป่า ทางด้านของผู้เป็นแม่ เธอตัดสินใจเซ็นสัญญาจ่ายหนี้ 50 ล้านวอนแทนพระเอก เพื่อแลกกับการให้บักจินอุกไปถอนใบแจ้งความ ฉันจัดการให้หมดแล้ว เพราะงั้นนายอย่ามายุ่งวุ่นวายกับลูกชายของฉันอีก เช้าวันต่อมา นางเอกไปพบลูกชายของคุณลุงที่เป็นคู่กรณีประธานอีเพื่อหาข้อมูลเท็จจริงมาประกอบคำตัดสิน เธอเค้นถามเขาว่าทำไมถึงเขียนคำร้องขอยกเว้นโทษให้ประธานอี ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายทำร้ายร่างกายพ่อของเขา เบื้องลึกเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ลูกชายของคุณลุงเล่าให้นางเอกฟังว่า วันที่เกิดเรื่อง ประธานอีเข้ามาตรวจสอบคุณภาพโรงงานแห่งนี้ ซึ่งในขณะที่เดินตรวจ พ่อของเขาที่อยู่แถวนั้นบังเอิญทำท่อเปิดทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผู้คนบาดเจ็บหลายราย ในสถานการณ์แบบนั้นแทนที่พ่อเขาจะยอมรับในความผิดที่ตัวเองก่อ แต่กลับเลือกที่จะโบยความผิดให้คนอื่นแทน ด้วยความโมโหประธานอีเลยผลักไหล่พ่อของเขาออกเบาๆ พ่อเขาไม่ทันระวังและเซล้มไปโดนไอเทมแถวนั้นจนตาได้รับบาดเจ็บเอง นางเอกนั่งฟังเรื่องที่ลูกชายคุณลุงเล่าไปด้วยความตะขิดตะขวงใจ สุดท้ายเธอทนไม่ไหวเธอเลยเฉลยว่าคำให้การของเขากับที่พยานคนหนึ่งเล่ามันคนละเรื่องกัน ความจริงวันนั้น ประธานอีบังเอิญเหลือบไปเห็นเศษขวดน้ำวางอยู่บนพื้นขณะตรวจโรงงาน ตอนนั้นพ่อของคุณเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวจึงรีบวิ่งเข้าไปเก็บ แต่กลับถูกประธานอีที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ลงมือทำร้ายจนดวงตาได้รับบาดเจ็บ ด้านของลูกชายพยายามโต้แย้งว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ความจริง นั่นเลยทำให้นางเอกอดสงสัยไม่ได้ ว่าการที่พวกเขาสองพ่อลูกพยายามจบเรื่องนี้โดยเร็ว อาจเป็นเพราะมีเรื่องของผลประโยชน์ทางโรงงานเข้ามาเอี่ยวด้วย เพราะหลังจาก1อาทิตย์ต่อมา โรงงานแห่งนี้ก็ได้รับเลือกให้เซ็นสัญญากับบริษัทของประธานอี ส่วนลูกชายของคุณลุงก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายแทนพ่อ เขาทำกับพ่อของคุณซะขนาดเนี้ย แต่คุณกลับยอมจบเรื่องง่ายๆเพื่อแลกกับเศษเงินเดือนของเขาเหรอคะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่ว่าประธานอีจะทำอะไรผิดเขาก็คงไม่ต้องรับโทษ ลูกชายคนลุงสุดแสนกล้ำกลืนเมื่อถูกความจริงปักฉึกลงกลางใจ แต่ก็นะจะทำยังไงได้ล่ะ ชีวิตคนเรามันต้องเดินหน้าต่อไป เพราะงั้นอย่าหาทักท้วงอะไรอีกเลย คุณตัดสินไปตามๆนั้นแหละครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่พ่อของผมต้องการ นางเอกสวนกลับไปว่า แล้วเขาล่ะ เขาต้องการให้เรื่องมันเป็นไปแบบนี้จริงๆหรอ คุณรู้ไหมว่าตอนที่ประธานอีให้สัมภาษณ์กับสื่อ เขาเผลอฉีกยิ้มออกมา มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย นางเอกพยายามขอร้องให้อีกฝ่ายคิดทบทวนเรื่องนี้ดูอีกที ถ้าว่าคำตอบที่ได้รับกลับมาโคตรจะสิ้นหวังแบบสุดๆ ทำไมผมต้องสู้ด้วย ทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม นางเอกเก็บเอาคำพูดเหล่านั้นของอีกฝ่ายมาครุ่นคิดอยู่ทั้งคืน ขณะนั้นภายในหัวเธอมันตีกันวุ่นวายไปหมด ตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะต้องทำยังไงดี แต่แล้วทันใดนั้น ภาพของไอ้คนที่มันรังแกพี่สาวเธอก็โผล่มาเตือนสติเธอ มันเลยทำให้เธอตระหนักคิดได้ว่าไม่ควรเมตตาคนไร้จิตสำนึกพวกนี้ ที่ที่พวกสายพันธุ์เดียวกันอย่างพวกมันควรอยู่ มีแค่ที่เดียวเท่านั้นนั่นก็คือซังเต เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกเอาคำตัดสินที่แก้ไขเสร็จมาให้พระเอกดู พอพระเอกเห็นแล้วก็ความดันพุ่งปรี๊ดปราดบ่นนางเอกว่าแก้ยังไงให้มันแย่ลงกว่าเดิม ไปเที่ยวฮ่องกง7 ปีไม่รอลงอาญาอย่างนั้นเหรอ นี่คุณคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ แล้วเขาก็สั่งให้นางเอกไปเขียนคำตัดสินมาใหม่ ด้านนางเอกยืนกรานเสียงแข็งว่ายังไงก็ไม่แก้ คนกระทำผิดก็ต้องได้รับโทษตามที่สมควรได้รับสิ และนางเอกก็ยกเรื่องจิตสำนึกและความถูกต้องมาฟาดพระเอกหมัดต่อหมัด พอพระเอกได้ยินดังนั้นแล้วก็ปรี๊ดประหลอดแตก กัดเขี้ยวกัดกรามสั่งให้นางเอกไปเขียนคำตัดสินมาใหม่ให้ได้ ไม่งั้นล่ะก็ได้เห็นดีกันแน่ และ EP ที่ 3 กับ EP ที่ 4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาส์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ